สวัสดีค่ะเมเม่ขุนพยากรณ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปภาพรวมเดือนมิถุนายน 2567 สำหรับท่านที่เกิดในราศีมีน เกิดระหว่างวันที่ 13 มีนาถึง 12 เมษายนหรือเกิดในลัคนาราศีมีนก็สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันค่ะ เป็นดวงภาพรวม เพราะฉะนั้นขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านตลอดเดือนมิถุนายนนะคะสำหรับชาวมีนในภพตนุค่ะ เรื่องของตัวตนนะคะ ภาพรวมของชาวมีนเนี่ยขึ้นไพ่ Eight of Wands นะคะ หรือว่าไพ่หนึ่งไม้นะคะ โอ้พลังงานแบบว่าต่อสู้เต็มที่นะคะ ความคิดสร้างสรรค์การได้โปรเจกต์ใหม่ รับงานใหม่ การเริ่มต้นใหม่ บางคนเริ่มต้นชีวิตใหม่ อย่างเนี้ยนะคะ การได้รับโอกาสใหม่ๆ เดือนนี้มาแน่ๆ อะไรที่เป็นเรื่องใหม่เนี่ย แล้วเป็นเรื่องของการที่จะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าชาวมีนจะได้รับอย่างแน่นอน ขึ้นไพ่ Eight of Wands นี่เป็นไพ่ของโอกาสนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ตกงาน ใครที่ว่างงานอยากจะหางานทำเดือนนี้ลุยให้เต็มที่ค่ะ มีโอกาสที่จะได้เซ็นสัญญาได้ทำงานแน่นอนนะคะ ชาวมีนเนี่ยขึ้นไพ่หนึ่งไม้เนี่ยไม่ว่าจะเรื่องใดๆในชีวิตเนี่ยสามารถที่จะทำให้ประสบความสำเร็จได้ขอเพียงคุณมีพลังใจพลังกายที่เข้มแข็งนะคะ เพราะว่าแบบ ไพ่ขึ้นมาขนาดนี้ความคิดสร้างสรรค์ของชาวมีนเนี่ยเป็นเลิศอยู่แล้ว แล้วคุณเป็นคนธาตุน้ำ คนธาตุน้ำอยู่กับใครก็ได้นะคะเขาเรียกว่าเข้าตามตรอกออกตามประตูในการย้ายงานเปลี่ยนแปลงหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่อยู่ในสังคมแบบไหน ชาวมีนก็จะปรับตัวได้หมดนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะมีเรื่องดีๆเรื่องใดเกิดขึ้นบ้างแล้วมีเรื่องอะไรที่ต้องระวังนะคะ เรื่องแรกนะคะในภพกัมมะคุณขึ้นไพ่ The Devil นะคะ ในเรือนภพกัมมะซึ่งเป็นเรือนการงานขึ้นไพ่ The Devil มีโอกาสที่ชาวมีนบางท่านได้รับงานใหม่นะคะได้เซ็นสัญญาเดือนนี้นะได้เซ็นสัญญานะคะแล้วก็อาจจะได้เซ็นสัญญาวันที่15มีเวลาอีก15วันได้พักผ่อนเป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะได้รับงานใหม่ได้เซ็นสัญญาคู่ค้ารายใหม่ได้ทำอะไรที่เกี่ยวกับ เรื่องใหม่ๆแล้วมันมีการต้องแบบเจรจาดีลเซ็นสัญญาเอกสารลงนามต่างๆนะคะส่วนคนที่ถ้าบอกว่าทำงานอยู่ที่เดิมอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องบอกเลยว่าคุณมีโอกาสที่จะได้รับเนื้องานใหม่ๆเข้ามาทำนะคะแต่ทีเนี้ยมันกลายเป็นเหมือนข้อผูกมัดอะนึกออกไหมเหมือนกลายเป็นข้อผูกมัดว่า ถ้าสมมุติว่าเขาส่งคุณไปเรียนคอร์ส ที่ต่างประเทศสมมุตินะไปเรียนคอร์สต่างประเทศ6เดือนกลับมาคุณจะต้องแบบมีสัญญาในการจ้างงานเพิ่มต่อไปอีก6เดือนอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะคือมันจะเป็นการผูกมัด มันมีอะไรบางอย่างในเรื่องของการงานที่เป็นเรื่องของการผูกมัดสัญญาว่าจ้างนะคะหรือแม้กระทั่งใครที่ทำงานเป็นฟรีแลนซ์อันนี้ยิงยาว อันนี้คือยิงยาวนะคะคือได้เซ็นสัญญาได้ลูกค้าใหม่และได้โปรเจกต์ใหม่ไฟลุกท่วมหัวเลยคือแบบความคิดสร้างสรรค์มาเต็มนะคะแต่ว่างานก็ร้อนตามนั้นแหละนะคะมันเป็นเรื่องที่ดีนะไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีคือมีงานก็มีเงินถูกไหมนะคะเพราะฉะนั้นคือมันเป็นเรื่องที่ชาวมีนเนี่ยจะต้องแบบ หมกมุ่นอยู่กับเรื่องงานค่อนข้างเยอะในเดือนมิถุนายนไพ่ขึ้น Devil นี่คือแบบว่า อาจจะ หมกมุ่นเรื่องงานไม่พอนะบางทีอาจจะเจอคนที่ toxic ในที่ทำงานด้วยอันนี้ก็ต้องทำใจราหูนะมาทับตัวเราอยู่นะคะลุ่มหลงมัวเมาให้ทายราหูบางทีมันก็มีคนมาแบบ อะไรอ่ะนินทาว่าร้ายเราโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรอ่ะนึกออกไหมเราก็ทำงานของเราแต่เราเก่งไง <laughs> เราเป็นแบบ ผู้สาว ที่แบบเก่งอ่ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีบ้างที่เจอคน toxic คนไม่เข้าใจหรืออะไรแต่เรื่องดีก็คือในภพสุภาเนี่ยไพ่ยังขึ้น The Magician นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บริหารเจ้านายของเราหัวหน้าของเราเนี่ยขึ้นไพ่ The Magician เนี่ยเขายัง เอาอยู่ คือเขายังสามารถทำให้คุณทำงานได้ด้วยความสบายใจในระดับหนึ่งได้อยู่นะคะถ้าคุณจะลาพักร้อนคุณก็ลาได้เอางี้ดีกว่าเขาก็ไม่ได้ว่านะคะเพราะฉะนั้นท่านใดที่เจอสถานการณ์การทำงานที่ค่อนข้าง toxic ในเดือนนี้ปวดหัวปวดเศียรเวียนเกล้าฉันอยากจะลาพักร้อนเหลือเกินลาได้พักได้ไม่มีปัญหานะคะแต่ว่างานก็แบบ คืองานมันก็มากับวันหยุดอะคุณนึกออกไหมมันผูกมัดอะมันไม่มีใครทำมันมีเราทำอยู่คนเดียวอะนะคะเพราะนั้นเราก็จะเจอคน toxic อะบ้างอะไรบ้างนะคะ ส่วนท่านที่เริ่มงานใหม่ท่านที่ได้เริ่มงานใหม่เนี่ยเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่ มีการเซ็นสัญญาว่าจ้างนะคะมีการแบบทำกฎกติการ่วมกันมีระเบียบมีอะไรที่จะต้องรับทราบร่วมกันเนาะในเรื่องของงาน ไม่น่าห่วงเท่าไหร่นะคะไม่น่าห่วงเท่าไหร่เพียงแต่ว่าพอมันขึ้นไพ่ Devil มันเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบที่ชาวมีนหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยอะนึกออกไหมเหมือนแบบถึงคนอื่นจะบอกว่าให้ค่อยๆทำแต่คุณก็จะแบบว่าทำให้มันเสร็จๆไปนะรอไม่ได้อะไรเงี้ยขี้เกียจรออะไรแบบนี้นะ ต่อมาค่ะในเรื่องของการเงินค่ะการเงินของชาวมีนนั้น การเงินของชาวมีนนั้นขึ้นไพ่ Four of Swords นะคะหรือว่าไพ่สี่ดาบ รายได้ที่จะเข้ามาเดือนนี้ถ้าจะหาจากทางอื่นมันค่อนข้างลำบากเพราะฉะนั้นมันจะมาจากรายได้หลักงานประจำที่คุณทำประจำประจำประจำนี่แหละนะคะมาเป็นหลักเลยนะคะจากทางอื่นอาจจะไม่ค่อยมีนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของการเงินเนี่ยคือพอมันอาจจะไม่ได้มีรายได้อื่นเพิ่มเติมเข้ามาก็อย่าใช้เยอะนะคะเพราะว่าในเรือนภพอริเนี่ยที่ทำมุมตรีโกณกันอยู่เนี่ยตรีโกณธาตุเนี่ยคือขึ้นไพ่ King of Wands เลยเพราะฉะนั้นชาวมีนนี่ถ้าอยากได้อะไรเดือนนี้นี่โอ้โห ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ยนะคะขึ้นไพ่ King of Wands แล้วมี Devil ประกบนะแล้วจบด้วย Four of Swords เนี่ยสี่ดาบเนี่ยคือมันเหมือนแบบมันเหมือนชาวมีนอะถ้าอยากได้อะไรเนี่ยจะต้องได้แบบ ของที่มันดีของที่มันเป๊ะปังของที่มันแบบว่าแล้วอยากได้นี่ลุ่มหลงนะอยากได้นี่คือลุ่มหลงเลยคือแบบสมมุติเนี่ยอยากได้จี้เพชรอันนี้สร้อยทองอันนี้อะไรอย่างเงี้ยคือมันจะต้องแบบ ต้องส่งเสริมต้องเป็นการซื้อที่ส่งเสริมให้ชาวมีนอะรู้สึกว่า ภาพลักษณ์ของตัวเองดีขึ้นนะคะแล้วก็รู้สึกว่าอยู่ในสังคมแล้วมันแบบ มันดูเหนือกว่าคนอื่นแต่ไม่ใช่คุณไปข่มเขานะไม่ใช่นะแต่คือกำลังจะอธิบายว่าคือถ้าได้ก็จะต้องได้ของดีอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นอุปสรรคก็คือว่าบางทีอ่ะชาวมีนบางท่านอาจจะไม่ได้มีเยอะพอที่จะซื้อในระดับนั้นแต่ อยากมีไงนึกออกไหมเดี๋ยวมันจะกระทบเรื่องการเงินแต่ถ้าชาวมีนท่านใดไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคร่ำรวยอยู่แล้วอันนี้ก็บอกเลยว่าเรื่องการเงินอาจจะไม่ได้มีรายได้จากทางอื่นเข้ามาถ้าคุณไม่ได้มี ถ้าคุณมี business ที่มากกว่า1 business มากกว่า1ธุรกิจที่คุณทำเนี่ย ดิฉันบอกเลยว่ารายได้หลักมันมาจากช่องทางหลักของคุณ ไอ้2 3 4ที่คุณทำเป็นงานเสริมหรืออะไรก็แล้วแต่อันเนี้ยอย่าไปมุ่งมั่นกับมันมากนะคะมัน รายได้มันอาจจะยังไม่เยอะเท่างานประจำที่คุณทำอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของการเงินเนี่ย เมย์อาจจะเป็นห่วงนิดหน่อยนะเป็นห่วงนิดหน่อยคือไพ่มันขึ้น4ดาบมันคืออุปสรรคนะคะถ้าเกิดว่าคุณอยากจะลงทุนอยากจะซื้ออะไรนะแล้วแบบ หรืออยากจะเอาเงินไปต่อยอดเรื่องอะไรก็ขอให้คิดดีๆก่อนนะคะให้คิดดีๆคิดให้ละเอียดคิดให้มันหลายๆชั้นถ้าคิดเกินเดือนนี้ได้จะดีมาก <laughs> อันนี้ใช้จิตวิทยาแล้วนะถ้าคิดได้เกินเดือนนี้ไปคิดเดือนหน้าได้จะดีมากเพราะว่าถ้าพ้นเดือนนี้เดือนหน้าอาจจะดีขึ้นในเรื่องของการเงินนะคะเพราะฉะนั้น เหนียวได้เหนียวเอางี้แล้วกันนะชาวมีนเหนียวได้เหนียวเหนียวได้เหนียวนะคะแล้วก็อย่าให้ใครหยิบยืมเงินเพราะว่าโอกาสที่จะได้คืนเนี่ยถึงแม้จะทำสัญญา ก็ค่อนข้างยากตามยากซะเหลือเกินคือตามมาตามได้นะแต่ว่า ก็เรียกว่าแบบไม่เผาผีกันเลยเอางี้ดีกว่าเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ระวังนิดนึงนะคะไม่ต้องให้ใครหยิบยืมหรอกแม้กระทั่งเพื่อนสนิทอะนะมันสะบั้นกันได้เลยแหละเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยแล้วไพ่มันขึ้นค่อนข้างชัดด้วยนะคะเพราะว่าในภพสหชาติเนี่ยเพื่อนฝูงเนี่ยขึ้นไพ่ Queen of Swords เป็นไปได้ที่แบบถ้าเพื่อนยืมเงินแล้วโอ้โห ยับนะคะไม่ได้คืนอาจจะได้คืนแต่ว่าเลิกเป็นเพื่อนกันไปเลยก็เป็นได้เนาะอ่ะ ต่อมาค่ะในเรื่องของความรักความรักของชาวมีนที่ยังโสดมีโอกาสที่จะพบเจอคนถูกใจหรือไม่ มี ก็มีบ้าง ไม่เยอะเท่าราศีอื่นก็มีบ้างมีเข้ามานะคะแต่ว่า คือเหมือนคุณแบบ คือเข้ามาแล้วชาวมีนนี่ชาวมีนจริงๆคุณเป็นคนธาตุน้ำนะคุณเป็นคนสนุกสนานร่าเริงสดใสแต่พอเป็นเรื่องของความรักนี่ เอาจริงเอาจังอะแบบมันก็ไม่ได้แบบคือไม่ได้แบบปล่อยปละละเลยตัวเองหรือว่าแบบจะไม่ดูแบบดู4ดู8อะไรไม่ชาวมีนก็ดูค่ะเผอิญว่าในภพปัตตานีเนี่ยเดือนมิถุนาเนี่ยขึ้นไพ่ Page of Swords คู่ เรื่องของเพศตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับแบบ ว่าพอคุณจะเจอความรักจะเจอคนที่ถูกใจเนี่ยเหมือนคุณก็ยังยักแย่ยักยันอยู่นะคะคือคุณรอเวลาอาศัยจังหวะโอกาสที่จะแบบว่า ดูว่าเขาเป็นยังไง นะเพราะว่าตัวคุณเองอะคุณก็ทำมาได้ดีอยู่แล้วคุณรู้สึกว่าคุณดูแลตัวเองได้ดีอยู่แล้วฉันเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่ายก็จริงแต่ฉันก็มีมุมที่เป็น introvert ของฉันเช่นกันนึกออกไหมเพราะฉะนั้นคือคุณน่าจะถ้าจะเจอคนถูกใจนะคุณน่าจะใช้เวลาในการตัดสินใจอีกสักพักหนึ่งว่าแบบ จะคบกันต่อหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่ยังไม่ถึงขั้นแบบว่า ตัดขาดกันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะบางราศีนี่คือเขาแบบว่าเป็นก็คือเป็นแฟนเลยไม่เป็นก็คือไม่เป็นเลยคือหายกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ของชาวมีนในเดือนนี้ถ้าเจอคนถูกใจมันจะเป็นในระยะที่คุณกำลังทดลองทดสอบชั่งใจอะไรแบบเนี้ยนะประมาณนั้นว่าจะไปต่อหรือว่า จะเป็นเพื่อนกันไปอย่างนี้ก่อนอะไรอย่างนี้นะคะต่อมาชาวมีนที่แต่งงานแล้ว มีคนรักคู่ครองสมรสแล้วเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะยังโอเคอยู่นะแต่มีเรื่องพอดีมันอาจจะมีเรื่องที่จะต้องช่วยกันตัดสินใจนะคะคนรักคู่ครองอาจจะรู้สึกไม่มั่นอกไม่มั่นใจอะไรในตัวคุณบางอย่างต้องเข้าไปคุยต้องเข้าไปปรับความเข้าใจคุยกันให้รู้เรื่องนะคะค่อยๆคุยใจเย็นๆเพราะว่า Page of Swords เนี่ยนะไพ่ดาบเนี่ยมันเป็นอะไรที่พูดจากระโชกโฮกฮากพอสมควรเพราะฉะนั้น เขาอาจจะมีพูดจาอะไรที่ทำให้เราอาจจะเสียใจบ้างอะไรบ้างแล้วเราก็นะ ตัวตนของเราในเดือนนี้มันขึ้นหนึ่งไม้ด้วยเราก็ธาตุไฟด้วยเขาก็ไฟเช่นเดียวกันเขาธาตุลมอย่างเงี้ยคือเพราะฉะนั้นเนี่ย ไฟกับลมเนี่ยคือถ้าไปรบกับใครเนี่ยมันช่วยกันรบมันชนะแต่ถ้ารบกันเองเนี่ยโอ้โห คุณนึกถึงไฟอะไฟมันต้องอาศัยลมในการทำให้มันสูงขึ้นนึกออกไหมเพราะฉะนั้นถ้าคุณสองคนทำกิจการงานใดๆหรือไปรบกับชาวบ้านเนี่ยคุณชนะทั้งคู่คุณช่วยกันรบแต่ถ้ารบกันเองเมื่อไหร่อันเนี้ยบรรลัยเกิดนะคะเพราะนั้นคุณต้องค่อยๆใจเย็นๆนะถึงเขาจะพูดอะไรมาไม่เข้าหูก็แล้วแต่ก็มันก็ต้องแบบ เราก็ต้องเป็นน้ำอะนะตามธาตุเกิดของเราเราเป็นคนธาตุน้ำอะบางทีเราก็ต้องใช้แบบความอ่อนโยนความนิ่มความอ่อนตาม น้ำอะมันอ่อนตามภาชนะที่เราใส่เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้จักแบบว่ารู้จักเย็นบ้างนะคะ คือก็ทำใจนะเพราะว่า เดือนนี้มันเป็นเดือนที่ความรักมันไม่ได้มีปัญหาแต่มันจะมีการปะฉะดะมันมีความใจร้อนที่มันเกิดขึ้นมันก็เลยอาจจะทำให้หงุดหงิดกันบ้างแล้วเขาก็จ้องที่จะแบบบางทีเขาก็จ้องที่จะแบบหาเรื่องอ่ะคุณรู้สึกแบบหาเรื่องอะไรกูจังวะอะไรเงี้ยนึกออกไหมเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆไม่ได้มีอะไรเลยเรื่องความรักน่ะนะคะ ต่อมาค่ะ ใครที่มีบุตรหลาน อันเนี้ย น่าห่วงกับเรื่องคนรักคู่ครองของคุณอีกเพราะว่าในภพปุตตะเนี่ยขึ้นไพ่ Eight of Swords เลยทีเดียว พ่อแม่ชาวมีนท่านใดที่มีบุตรหลานอันนี้ต้องเข้าไปช่วยดูแล ไประวังในเรื่องของสภาพจิตใจไปชี้ทางอันนี้ต้องชี้ทางเลยนะไม่ใช่แค่ชี้ช่องหรืออะไรต้องชี้ทางเลยว่าให้ลูกเดินแบบไหนอะไรยังไงอย่าไปบังคับแค่ชี้ทางว่าโอเคในประสบการณ์ชีวิตของเราที่ผ่านมานั้นลูกคุณทำแบบไหนแบบไหนแบบนี้แบบไหนนะเพราะ ในภพปุตตะ บุตรหลานบริวารของชาวมีนขึ้นไพ่ Eight of Swords 8 ดาบนี่แสดงถึงความเก็บตัว การที่เขาหาทางออกไม่ได้ เขาเจอปัญหาอุปสรรคบางอย่าง แล้วเขาไม่กล้าปรึกษาใคร เขาไม่กล้าบอกคุณพ่อคุณแม่ชาวมีน บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของการแบบเติบโตเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ คุณอาจจะต้องคุยกับเขาเรื่อง ขอโทษนะคะ คุณอาจจะต้องคุยกับเขาเรื่องแบบเรื่องเพศ เรื่องถุงยาง เรื่องการตั้งครรภ์ นู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม เขาจะมีบางอย่างที่เขาแบบเหมือนแบบอยากจะถาม แต่ก็กลัวว่าถ้าถามไปจะโดนดุ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของความรักเข้ามาเกี่ยวข้อง บางคนลูกอาจจะวัยรุ่นเนาะ อะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะ อกหักมา แล้วไม่บอกคุณพ่อคุณแม่นะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วชาวมีนนี่คือแบบพ่อแม่ชาวมีนคือคุณเป็นคนธาตุน้ำอ่ะ คุณใส่ใจอารมณ์และความรู้สึกของคนในครอบครัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะ ชาวมีน เรื่องงานคุณอะ เรื่องงานคุณโอเคอยู่แล้วนะคะ คุณโอเคอยู่แล้ว คุณมีพลังใจพลังกายเข้มแข็งในการฝ่าฟันอุปสรรคเรื่องงานเรื่องเงินอยู่แล้ว แต่เรื่องลูกนี่นะ อย่าลืม บางคนอาจจะแบบว่าโอ๊ยก็อยู่ด้วยกันทุกวันไม่ลืมหรอก ไม่แน่ บางทีเราอาจจะ ต้องสังเกตพฤติกรรมของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขึ้นไพ่เนี้ยเมย์แค่เป็นห่วงเฉยๆว่าเขาอาจจะเก็บตัวมากขึ้นนิดหน่อย ให้คุณสังเกตว่ามีปัญหาอะไรที่ทำให้เขาแบบไม่สบายใจหรือเปล่า ลองค่อยๆคุย ค่อยๆปรับ อย่าไปเป็นแบบเป็นไฟลุกโหมเลยนะว่าเป็นนั่นอะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะคะ คือแบบ เอาธาตุแท้ของตัวเองที่เป็นชาวธาตุน้ำเอาเข้ารูปเข้าไว้นะคะ ไปคุยกับเขาแล้วเดี๋ยวเขาจะคุยกับคุณเอง แล้วคุณจะชี้ช่องชี้ทางให้เขาแล้วทำให้เขาสบายใจขึ้นได้นะคะบางทีอาจจะเป็นเรื่องเล็กมากเลยด้วยซ้ำนะ แต่เขาแบบเขาเหมือนแบบ เขาคิดไม่ตกอะนึกออกไหมเหมือนเขาคิดไม่ตกอะไรเงี้ย เราก็ต้องช่วยเปิดทางให้เขานิดนึงนะคะ เรื่องสุขภาพของชาวมีนค่ะ สุขภาพชาวมีนในภพมรณะเรื่องของการเจ็บป่วยขึ้นไพ่ Nine of Cups จะบอกว่าแข็งแรง ก็แข็งแรงนะ ก็ไม่ได้มีแบบปัญหาอุปสรรคใดๆในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่มันร้ายแรงนะคะ ส่วนของเรื่องของ คุณพ่อคุณแม่บุพการีขึ้น Nine of Cups นะคะ ราชาถ้วยเนาะก็เอาอกเอาใจเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเป็นพิเศษอย่าไปชวนทะเลาะ อย่าไปชวนท่านทะเลาะหรือไปบังคับเขามากเกินไป บางทีแบบเขาชอบเดินเร็วๆอย่างเงี้ย คุณไปดุเขาเนี่ยเขาน้อยใจได้นะ อยู่ดีๆน้อยใจเฉยเลยอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปแบบคือเขาสุขภาพร่างกายเขาดีอยู่แล้ว เขามีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆของเขาทำคุณก็อาจจะแสดงความเป็นห่วงเป็นใยแต่ไม่ต้องไป pressure เขามากไม่ต้องไปกดดันเขามากนะคะ ก็บางอย่างก็ต้องปล่อยไปเป็นตามธรรมชาติเนาะ เรื่องของที่จะต้องเตือนต่อไปไม่มีละค่ะ โชคลาภมีไหม โชคลาภมาจากเพศหญิง โชคลาภมาจากผู้หญิงนะคะไพ่ขึ้น Strength ในเรื่องของโชคลาภนะคะ ถ้าอยากจะทำอาชีพเสริมทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้ไปคุยกับผู้หญิง เช่นลูกค้าผู้หญิงอย่างเงี้ย ถ้าคุณอยากจะขายของหรืออะไร หรือว่าแบบ ทำขายของอยู่แล้ว แต่ว่าอยากจะเพิ่ม line product ขึ้นมา อยากจะเพิ่มสินค้าขึ้นมาเงี้ย ลองมุ่งไปทางแบบ ที่จะใช้สำหรับเพศหญิงอะนะคะน่าจะได้ดีน่าจะได้โชคลาภจากเพศหญิงค่อนข้างดีนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าใครมีเรื่องของคดีความใครมีเรื่องของคดีความที่กำลังจะต้องแบบห้ำหั่นกันอยู่อันนี้มีโอกาสชนะมีโอกาสชนะแต่เรียกได้ว่าแบบ ศัตรูคู่แข่งก็ลากเลือดพอสมควรนะก็มีโอกาสชนะแหละค่ะแต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้ชนะด้วยความแบบ กระหยิ่มยิ้มย่อง 100% เราเป็นคนถูกอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะรู้สึกแบบรู้สึกผิดบ้างหรือว่ารู้สึกแบบ เนาะมันไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยอะไรแบบนี้นะคะก็ให้สบายใจว่าโอกาสชนะมันมีสูงเนาะ ถ้าตัวคุณเองไม่ได้แบบ เป็นฝ่ายผิดนะอันนี้ชนะแน่นอนนะคะมีโอกาสชนะในเดือนนี้ถ้าเกิดว่าเป็นคดีความฟ้องร้องอะไรกัน เพราะฉะนั้นชาวมีนให้คะแนนความเป๊ะปังเนี่ยอยู่ที่ 70% นะคะเมย์ให้ระวังในเรื่องของการเงิน เงิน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 เป็นสิ่งสำคัญนะคะแล้วก็ อย่าไปแบบ คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อย่าตามใจตนมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะเดือนนี้มันเป็นเดือนที่การเงินมันค่อนข้างแบบค่าใช้จ่ายมัน fix แล้วมันถูก fix มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นอุปสรรคคือความต้องการของตัวคุณเองที่แบบไอ้นู่นอยากได้ไอ้นี่อยากได้และไอ้นั่นก็อยากได้นะคะแต่เงินในกระเป๋าของเรา เงินในกระเป๋าของเราก็คือของเราอย่าให้ใครเอาออกไปเพราะฉะนั้นแล้วปัญหามันอยู่ที่ตัวคุณเองว่าคุณจะระงับกิเลสได้มากน้อยแค่ไหนนะถ้าทำได้เนี่ยการเงินของชาวมีนนะเดือนมิถุนายนก็จะอยู่รอดปลอดภัยนะคะโอเคไม่ใช่ว่าคุณขัดสนนะอย่างที่เมย์บอกคุณมีกินมีใช้ไม่ขัดสนอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันไม่มีรายได้ทางอื่นเข้ามานึกออกไหม คือถ้าคุณมีงานหลักแล้วมีอาชีพสำรอง2 3 4อ่ะไอ้2 3 4นั่นพึ่งอะไรไม่ได้เลยนะในเดือนนี้มันอาจจะได้น้อยมากๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น อย่าคิดว่ามันจะแบบได้แบบนี้ทุกเดือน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 นึกออกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการเงินไว้นิดนึงนะคะใครที่เล่นหุ้นใครที่ลงทุนเกี่ยวกับตราสารหนี้พันธบัตรหรือพวกแบบคริปโตอะไรอย่างเนี้ยเดือนนี้อดทนนิดนึงนะคะเพราะว่าขึ้นไพ่สี่ดาบ โอ้โห ออกดอกออกผลช้ามากนะคะไม่ทันใจ บางตัวนี่ก็แบบว่าติดดอยไปเลยบางตัวก็แบบนิ่งนอนกริบไม่ออกดอกออกผลเลยเพราะฉะนั้นอดทนนิดนึงนะชาวมีนหันไปทำงานประจำงานหลักของเรามุ่งมั่นให้เต็มที่ดีกว่าประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะขอบคุณที่รับชมรับฟังคลิปเมย์จนจบโดยเฉพาะท่านที่ไม่ข้ามโฆษณาก็เป็นการสนับสนุนเมย์ทางอ้อมนะคะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ชาวมีนทุกท่านมีความสุขประสบความสำเร็จรวยเฮงปังนะคะสวัสดีค่ะ